สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับแอดมินโรสนะคะ วันนี้นะคะแอดมินโรสยังอยู่ที่สำนัก ไม่ใช่ <laughs> วันนี้นะคะแอดมินโรสยังอยู่ที่สาขาสุขเกษมนะคะ หรือตรงข้ามกับเอาใหม่เอาใหม่เลย <laughs> สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับแอดมินโรสนะคะ ที่ประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครนะคะ วันนี้นะคะแอดมินโรสก็ยังอยู่ที่สาขาสุขเกษมนะคะ ลูกค้าหรือตรงข้ามกับค่ายตชดสกลนครเรานั่นเองนะคะอ่ะวันนี้นะคะจะพาไปดูรถอะไรชมรถอะไรนั้นตามมาเลยค่ะ มีเยอะด้วยบรรทุกของได้เยอะด้วย <laughs> นี่เลยนะคะเป็นรถคอกนะคะ ลูกค้าก็มีหลายรุ่นนะคะอ่ะ ตัวแรกเลยนะ ที่จะให้ดูคันนี้เลย คันนี้นะคะเป็น Isuzu D-Max นะคะ ลูกค้าเครื่อง3,000 นะคะ คันนี้เป็นตัว Space Cab นะคะ ลูกค้าก็ติดคอกให้แล้วเรียบร้อยนะคะ คันนี้ด้านหน้านะคะจะเป็นล้อแม็กแต่งนะคะ แต่ว่าด้านหลังนะจะเป็นล้อบรรทุกนะคะ ลูกค้าเป็นแม็กสีทองนะคะ และก็เพิ่มเติมคือเสริมแหนบเพลาลอยให้แล้วเรียบร้อยนะคะ คันนี้ก็คือแบบพร้อมใช้งานเลยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องไปเสริมอะไรเพิ่ม หรือจะเป็นแบรนด์ toyota นะคะคันนี้โอ้ <laughs> หรือจะเป็นคันนี้นะคะ Toyota Hilux Revo นะคะ ลูกค้าก็ราคาอยู่ที่ประมาณ เดี๋ยวแอดมินดูให้ คันนี้นะคะราคาอยู่ที่ 400,000 นะคะ ลูกค้าเป็นรถปี 2021 นะคะ มาในโทนของสีเทาดำนะคะคันนี้ก็สีภายนอกและก็ด้านในตัวรถก็ยังเดิมๆเลยนะคะ ลูกค้าคันนี้ก็ด้านหน้าก็ เป็นล้อแม็กเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็เป็น Smart Cab นะคะคันนี้ ใครที่มองหารถคอกรถ Smart Cab ติดคอกคันนี้แนะนำเลย สภาพแบบสวยมากนะคะ แล้วก็เสริมแหนบเพลาลอยเกือบทุกคันเลยนะคะ หรือจะเป็นคันนี้นะคะ คันนี้มาในโทนของสีขาวนะคะแม็กก็เป็นแม็กแต่งแบบ แม็กเวลสีทองนะคะ แล้วก็เป็นก้านสีดำนะคะ ตามนี้เลย มีน็อตสีสวยๆเลยนะคะ ใครที่ อยากได้รถบรรทุกเอาไว้ไป ขนของทำงานนะคะ อ๋อมันดูไม่ได้ คันนี้นะคะเป็นเครื่อง 2.8 นะคะ ลูกค้า เป็นรถปี 2020 นะคะ ในตัวคอกก็สวยๆเลยนะคะ ลูกค้าแตกต่างจากคันอื่นนะ คันนี้ เป็นสีไทเทเนียมนะคะ ลูกค้านี่ สวยมากเป็นสีแบบ สีสายรุ้งเลยเนาะแล้วก็ในตัวด้านหลังนะคะ ด้านหลังคอกนะ จะมีค้ำท้ายแบบนี้ให้ด้วยนะค้ำตัวคอกกันคอกกันของหล่นนะคะ ทางด้านหน้าและด้านหลังนะคะ คือมีให้ทุกคันนะคะ มาดูคันไหนอีก คันนี้ก็รีโว อยู่ไปดูตู้ทึบตู้ทึบก็มีไปดูตู้ทึบกัน หรือจะเป็นคันนี้นะคะเป็นรถIsuzu D-Max นะคะเป็นตัวหัวเดียวนะคะ ติดตู้ทึบนะคะคันนี้นะคะเป็นรถปี 2022 นะคะลูกค้าเดี๋ยวเรามาชมภายในนะคะว่าจะสวยแค่ไหนนะคะ มาดูภายในตัวรถเลยนะคะ ในส่วนของภายในตัวรถนะคะลูกค้านี่ ยังแบบใหม่มากนะคะลูกค้าคอนโซลด้านในคือเป็นสีดำทั้งหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็น ด้านหน้าหรือจะเป็นตัวเบาะนะคะ ก็คือสะอาดมากนะคะลูกค้าใหม่มากอาจจะใช้งานน้อยด้วยนะคะคันนี้และที่สำคัญนะคะรถของเราทุกคันไมล์แท้นะคะลูกค้าไม่ได้ก่อนะ เป็นไมล์แท้จากศูนย์เลยนะคะ ใครที่กำลังมองหาก็มาดูได้นะคะลูกค้าอันนี้ลงแม็กแต่งให้แล้วเรียบร้อยนะคะทั้ง4ล้อ คันนี้ไม่ใช่ล้อบรรทุกนะคะหรือว่าลูกค้าสนใจที่อยากได้เป็นล้อบรรทุกนะคะก็แจ้งได้นะคะลูกค้า เปิดยังไงเดี๋ยวเปิดให้ดู ว่าภายในจะเป็นยังไง เปิดข้างเดียว ด้านในนะคะลูกค้าก็ ตรงนี้จะเป็นไม้อัดเนาะ ในตัวโครงด้านในนะคะจะมีไม้อัด ติดอยู่ กว้างเลยนะคะลูกค้าในตัวหลังคาก็สามารถวางของได้ โอ้ย ไม่ได้ <laughs> เปิดได้ปิดไม่ได้ <laughs> เอาโอเคเดี๋ยวมาดูคันต่อไปเลยนะคะคันนี้ก็โอ้โหค่อนข้างเท่เลยคันนี้ลงล้อบรรทุกหลังให้แล้วเรียบร้อยนะคะ มีคำท้ายเท่ๆให้ด้วยนะคะเป็นแบบไทเท่นะ วัยรุ่นส่วนใหญ่กำลังฮิตนะคะ <laughs> น้องแอดมินคนหนึ่งบอกว่าวัยรุ่น ตัวนี้นะคะสวยๆเลยนะคะลูกค้าเป็นเครื่อง 2.8 นะคะราคาก็อยู่ที่ประมาณ 400,000 นะคะลูกค้าราคาไม่แพงนะคะรถคอกก็มีตั้งแต่ 300,000 กว่าขึ้นไปนะคะจนถึง 500,000 นะคะอยากได้ราคาประมาณไหนก็สอบถามได้นะคะหรือจะเป็นตัวนี้นะคะราคาเบาลงมาหน่อยนะคะประมาณ 300,000 กว่านะคะลูกค้าเป็นรถปี 2019 นะคะคันนี้เป็น Isuzu D-Max นะคะ กระจังหน้าเดิมๆไฟเดิมๆเลยนะคะสีก็สีเดิมจาก ศูนย์เลยนะก็ลงแม็กให้ด้วยนะคะด้านหลังก็จะเป็นล้อบรรทุกเหมือนเคยนะคะ ใครที่สนใจก็เข้ามาดูได้นะคะนี่หรือจะเป็นคันนี้คันนี้เป็นนิสสันนะคะลูกค้า เป็นนิสสันนาวาร่านะคะมีที่เหยียบด้านข้างให้ขึ้นด้วยนะคะนี่ อันนี้เป็น เขาเรียกว่าไงนะเป็นรูปแบบของรุ่นมันเลยไม่ได้ไปแต่งนะคะลูกค้า ภายในก็สวยๆแบบนี้เลยนะคะ มีหน้าจอแบบทัชสกรีนให้ด้วยนะคะ ในตัวเครื่องเล่น พวงมาลัยยังเป็นพวงมาลัยแบบธรรมดา3ก้านนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างนะคะ ไปเข้าไปข้างในก่อน มันร้อน <laughs> โอเค ใครที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานนะคะ รถขนของ รถวิ่งงานนะคะ ก็เข้ามาดูได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถหัวเดียวติดคอก หรือจะเป็นรถหัวเดียวไม่ติดคอกก็มีนะคะ ลูกค้าจะเป็นคอกเป็นตู้ทึบ หรือจะเป็นรถส้มก็มีนะ ด้านหลัง แต่รถส้มตอนนี้เราจะขายเป็นเงินสดนะคะ ลูกค้าก็ลองสอบถามกันเข้ามาได้ ราคาเบาๆค่ะ 300,000 กว่าบาทไม่แพงเนาะ ก็ถ้าไปวิ่งใช้งานก็ถือว่าคุ้มนะคะ ที่ถือหิ้วๆนี่คือกุญแจรถคอกนะ <laughs> อยากได้คันไหนมาเลือกเอาเลยค่ะ กุญแจอยู่นี่ <laughs> อย่าลืมนะคะ ออกรถกับเราช่วงนี้นะคะ ก็มีส่วนลดให้สูงสุดถึง 50,000 บาทเลยนะคะ ลูกค้าต้อนรับซัมเมอร์นะอาจจะใกล้เมษาแล้วนะคะ มาหารถวิ่งกันดีกว่านะคะ อากาศก็ร้อนด้วยช่วงนี้เนาะ โอเค ฝากกันไว้ด้วยนะคะ ฝากติดตามเพจกันด้วยนะคะ ที่ประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครนะคะ รถสวย รถดี คุ้มค่า คุ้มราคา ต้องประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครนะคะ เดี๋ยววันนี้แอดมินรถก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ และเดี๋ยวจะหาคลิปนะคะ รีวิวรถมาให้ลูกค้าได้ชมกันอีกเรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย